ตามหากันให้ควักผู้ประกาศหนุ่มที่ปรากฏอ่านข่าวคู่กับน้องไบรท์พิชยทันตอนสมัยอยู่ไอทีวี ให้รีบแสดงตัวด่วนเลยจ้า เหล่าชาวโซเชียลนั้นก็ได้ต่างแชร์ ภาพหาดูยากผู้ประกาศข่าวสาว ไบรท์พิชยทัน สมัยอยู่ไอทีวี แขกรับเชิญคนแรก โตศักดิ์สิทธิ์ โดยภาพนี้เธอนั้นสมัยอยู่ไอทีวี ซึ่งไบรท์พิชยทัน ได้เป็นพิธีกรรายการที่หนึ่งในโลก และแขกรับเชิญคนแรกของเธอนั้นคือ โตศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นน้องไบรท์ก็ได้โพสต์ภาพภาพจุดเริ่มต้น ไบรท์พิชยทัน สมัยอยู่ไอทีวี ก่อนเป็นผู้ประกาศข่าวพร้อมระบุข้อความว่า ข่าวเที่ยงวัยทีนไอทีวี คือจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ ตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งจำได้ว่าสคริปต์ใช้ท่องจำเอาทั้งหมด ได้โหวตเป็นขวัญใจวัยทีนจนได้กลับมาอ่านอีกรอบด้วยนะ ห้าร้อยห้าสิบห้า ขอบคุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอทีวีค่ะ ล่าสุดชาวเน็ตประกาศตามหาชายหนุ่มผู้ประกาศข่าวคู่กับไบรท์พิชยทัน สมัยอยู่ช่องไอทีวี ให้รีบแสดงตัวด่วนโดยชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า พี่ผู้ชายข้างๆแสดงตัวด่วนครับ อยากเห็นตอนนี้ น้องผู้ชายตอนนี้ได้เป็นผู้ประกาศแบบน้องไบรท์ไหมคะ น้องผู้ชายตอนนี้อยู่ไหนคะ อ่านเก่งเหมือนกัน คนอ่านข้างน้องไบรท์เพื่อนเราเองค่ะ ชื่อเดิมยิ่งยศชื่อใหม่รัชชานนท์วัฒนกุล ค่ะ